สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มีความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะกับการถ่ายรีวิวในครั้งนี้ก็วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวลิปตัวนี้เลยนะคะเป็นลิปของ Sivanna Color นะคะเป็นรุ่นที่เป็นฝาสีทองแบบนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วเรามาช้าหรือเปล่ามีคนเคยทำหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันชอบและมันอยากแชร์นะคะก็เลยแบบอยากจะมารีวิวทุกคนดูกันนะคะรีวิวแล้วก็สวอตสีให้ทุกคนดูด้วยนะคะฟ้ามีทั้งหมด5สีนะคะจะเป็นยังไงไปดูรีวิวกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นสีปากจริงๆสีปากที่แท้ทรูมีความซีดและดูป่วยมากมายก่ายกองนะคะมาเริ่มที่สีแรกกันก่อนเลยนะคะฟ้าก็จะเรียงตามสีที่แบบเป็นตัวเลขมานะคะก็เริ่มที่เบอร์1นะคะเบอร์1จะเป็นสีแบบ เดี๋ยวหาก่อนคือแพ็กเกจมันคล้ายกันมากเวอร์นี่นะคะเบอร์1ก็จะเป็นสีออกชมพูแดงๆอิดๆนะคะมีความ คล้ายกับเบอร์8อ๋อจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าเบอร์1เนี่ยเป็นสีที่ออกมาใหม่นะคะเป็นสีที่ออกมาแทนเบอร์8นะก็ไปดูกันว่าสีจะเป็นยังไงตัวแท่งก็จะเป็นอย่างนี้คือแบบสภาพแบบเราใช้งานจริงนะคะมันก็จะดูเละๆ เดี๋ยวสวอตแขนให้ดูก่อนนะคะ ทุกคนเราทำลิปสติกหัก เศร้าใจมากคือแบบปวดใจ คือมันสามารถซื้อใหม่ได้แต่แบบแท่งที่เราซื้อเป็นแท่งแรกอะมันต้องมีความสำคัญกับเราถูกปะแล้วมันหักอะมันหักเพราะอะไรมันหักไม่ใช่ว่าของไม่ดีมันหัก <coughs> เพราะว่ามันโดนความร้อนโซสีนะคะก็จะเป็นสีแบบนี้ ฮึบ สีแบบนี้นะคะพอซอสออกมาสีจะเป็นสีออกก็จะบอกว่าตัวนี้เคยใช้แล้วนะคะคือเคยใช้แล้วทุกสีนะคะแต่ว่าเพิ่งจะมาทำรีวิวนะคะเพราะว่ามันดีเจมๆนะคะเราจะทาให้ดูก่อนนะคะ เราจะทาแบบ ombre เกาหลีเกาหลี คือทาจากข้างในปาก ลิปหัก ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ มันมีความแบบแดงอิดแดงอิดที่ไม่อิดมากเป็นแดงอิดที่แบบยังสดใสคือเข้าใจไหมทุกคนมันแบบดีงามเหมือนนี่ทาแบบ ombre เหมือนเราใช้ทิชชู่ซับหนึ่งทีนะคะก็จะได้สีประมาณนี้แบบแล้วเราก็จะมาทาให้ทั่วคือแบบสงสารลิปมาก เราจะทาทั่วปากเลยนะคะ เมมเอาละกันนะคะ นี่คือทาแบบเต็มปากมีความแซ่บเสดิร์ดเติดเติงไปอีกนะคะก็เฮ้ยมันหักอ่ะทุกคนใครอยากได้แท่งนี้บ้าง เราอยากซื้อใหม่เราไม่ชอบลิปที่มันหัก นี่ เฮ้ยมีความสวยงามนะคะคือแบบเห่อลิปตัวนี้ตั้งแต่วันที่ได้มาแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนั้นนะคะไม่มีโอกาสได้รีวิวเราไปดูที่สีต่อไปกันเลยค่ะ แล้วปากเราก็จะดูป่วยๆอีกแล้วนะคะสีถัดมาที่ฟ้ามีเลยนะคะก็จะเป็นเบอร์7เลยนะคะข้ามมาที่เบอร์7สีเบอร์7เนี่ยเป็นอะไรที่แบบก็เคยแนะนำไปแล้วนะคะว่ามันก็ดีนะคะสีนี้ถ้าดูตรงนี้นะคะจะดูแบบส้มๆอิดๆนะเรามาดูที่ตัวสีในแท่งกัน ฟึบสีในแท่งนะคะก็จะดูเป็นพีชพีชอิดๆนะคะเดี๋ยวเราสวัสที่แขนให้ดูกันค่ะอย่าหักนะคะ นี่นะคะเป็นเบอร์7นะคะเบอร์7มีความสีออกนูดนะคะเป็นโทนแบบอ่อนๆสีนูดส้มๆนะคะถ้าทาแบบ เต็มปากคงจะป่วยน่าดูเรามาดูกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะทาเป็นแบบ ombre ก่อนนะ คือเนื้อลิปอาจจะทาง่ายมากแล้วแบบ มีความเป็น matte ที่แบบชอบแบบเป็นเนื้อครีมที่แบบ เลเวอร์ เหมือนคนบ้าเลยอะพูดคนเดียว เฮ้ยแต่จริงๆสีแบบนี้มันทาอ่อนๆมันจะดูลุคหวานๆนุ่มๆนางเอกมากนะคะ สีนี้จะเป็นสีออกส้มอิฐนะคะทุกคนสรุปแล้วส้มอิฐพีชจะเอาอะไรก็เป็น ไปตามที่คิดนะคะจินตนาการนะสำหรับฟ้าคือมันแบบดีนะคะมันเรียบร้อยมันสามารถทาไปวัดได้นะคะทุกคนอาจจะจับไม่ได้ว่าเราทาปากบางทีรักษาศีลอยู่แอบทาได้เราเล่นนะคะไม่แนะนำเดี๋ยวเรามาทาเต็มปากกันดีกว่า วิธีการทาลิปเต็มปากของฟ้าคือการทาครั้งเดียวนะคะแล้วก็เมมเอา เพราะว่ามันจะทำให้ไม่เปลืองลิปสติกนี่นะคะเป็นเบอร์7นะคะทุกคน เป็นแบบนูดๆนะคะนางเอกนะคะ แต่งตัวแซ่บๆก็สามารถทานี้ได้นะคะแต่ว่าตาต้องแบบ smoky eye นิดนึง ไปดูสีต่อไปกันเลยนะคะเป็นสีที่แบบฮอตฮิตมากมาย ถัดมานะคะเป็นเบอร์8เลยนะคะเป็นเบอร์ที่แบบทำให้ลิปสติกตัวนี้มีความบูมและขาดตลาดนะคะคือเป็นเบอร์นี้นะคะสีจะคล้ายๆเบอร์1เลยแต่ว่าสีตัวนี้มันจะติดชมพูมากกว่าเบอร์1นะคะก็เดี๋ยวจะสวัสดที่แขนให้ดูกันนะคะสีเบอร์8นะคะก็จะมีความใกล้เคียงกับเบอร์1เล็กน้อยนะคะแต่ว่าสีเบอร์8เนี่ยจะติดไปทางชมพูมากกว่านะคะถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะก็ ทดแทนกันได้นะคะไม่ใช่แฟนทำแทนกันได้ งงนะคะแต่ทาเลยละกันพูดมาก ต้องเกลียดอะต้องเกลียดด้วยนะคะ เห็นไหมมีความคล้ายเบอร์1แต่สีตรงนี้จะแบบชมพูมันจะมีความน่ารักมีความ cute มากกว่านะคะมีความเสียงลดระดับเสียงลง นะคะก็ สีจะมีความติดชมพูนะคะเป็นแบบชมพูกะปิที่ผสมสีให้มันดูสดใสนะคะงงใช่ไหมล่ะงงเหมือนกันเนี่ยพยายามบรรยายให้ทุกคนแบบมี feeling ตามนะคะก็แบบตามนี้เลยละกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาเต็มปากให้ดูกันค่ะ ฮึบ ฮึบ นี่นะคะเป็นการทาแบบเต็มปากก็จะเป็นสีที่แบบเข้มขึ้นมานะคะก็จะเป็นสีออกขอดูกระจกจริงๆก่อนนะคะ จะเป็นสีออกชมพูเข้มๆขึ้นมานะคะเป็นแบบ โทนที่ทุกคนสามารถทากันได้ทุกสีผิวนะจริงๆค่ะทุกคนเราควรไปทำสีที่มันแบบดีกับใจนะคะก็ไปดูสีต่อไปกันพูดเยอะมาต่อกันที่เบอร์ต่อไปเลยนะคะเบอร์นี้จะเป็นเบอร์10นะคะทุกคนเบอร์10สีจะออกทำไมถึง2อัน3เบอร์10นะคะเบอร์10นี่เป็นอะไรที่แบบ ลืมแนะนำนะคะแต่จริงๆทุกคนควรมีทุกเบอร์ที่ฟ้าจะแนะนำในบัตรนี้นะคะเบอร์10เป็นสีออก ส้มอิฐ เฮ้ยส้มอิฐอะส้มอิฐอะส้มอิฐเป็นสีที่แบบฟ้า lover ที่สุดแล้วสีส้มอิฐอะเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มีความส้มอิฐนะทุกคนส้มอิฐคือแบบเคยเห็นอิฐไหมอิฐแดงอะนั่นแหละมันคือส้มอิฐนะคะเดี๋ยวสวัสดีให้ดูนี่ค่ะทุกคนมันคือส้มอิฐเห็นไหมมันมีความแบบว่าแท่งมายังไงสวอตแล้วก็เป็นอย่างนั้นนั่นมีความแท้ทรูนะคะเป็นส้มอิฐที่แบบ love ที่สุดจริงๆอ่ะคือจะแนะนำอันนี้ด้วยแต่ว่าลืม บอกเลยว่าลืมเบอร์10ไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็เลยแบบแนะนำแค่178แต่จะทาให้ดูก่อนนะคะ ที่มีความส้มอิฐ เกลี่ยค่ะลืมเกลี่ย นี่นะคะก็จะเป็นลุคแบบ สีจริงๆอะสีมันจะออกแครอทแครอทอิดๆนะมันมีความน่ารักกุบกิบกุกกิ๊กกุ๊กกิ้งมากนะคะคือแบบชอบสีโทนนี้แต่พอเราทาแบบเต็มปากเนี่ยมันก็จะให้ลุคที่แบบ grunge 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 แปลว่าอะไรแบบลุคแบบสายฝอมันมีความสวยงามนะคือแบบสีผิวไหนก็ทาได้พูดอีกแล้วนะคะก็เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนดีงามพระราม8มากเดี๋ยวจะทาเต็มปากให้ดูกันนะคะ ฮึบ ฮึบโอ๊ยมันจะหัก มีความ สวยไม่อยากลบชอบสีนี้ค่ะทุกคน เราชอบสีนี้มากมากที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าสีถัดไปเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบแจ่มแมวอีกแล้วนะคะก็อยากจะแนะนำนะคะเดี๋ยวค่อยลบมาเป็นสีนี้ก็ได้นะคะเราไปดูสีถัดไปกันเลยนะคะ เราก็เดินทางมาถึงเบอร์สุดท้ายแล้วนะคะก็คือเบอร์นี้เลยนะคะเป็นเบอร์13มันไม่โฟกัสเบอร์13เป็นสีแดงที่เราแนะนำเป็นแดงที่แบบแดงแดง แดงอิฐแบบแดงอิฐติดม่วงผสมแวมไพร์มีความแบบเชอร์รี่ลูกองุ่นมีความแบบเฮ้ยมาดูเถอะนะคะ นี่นะคะ 13 ดีงามพระราม 8เนี่ยมันเป็นแดงแบบ แดงเลือดนกหรือเปล่า แดงเลือดนกก็ได้นะ ก็ง่ายๆดี ก็แบบสวยงามแดงแบบเล็บ เรามาดูสีกันเลย นี่นะคะ เป็นสีแดงที่เราบอกว่ามันดีงาม เห็นไหมทุกคน มันดีงาม มันมีความโทนเดียวกัน เห็นไหม มันแบบ คือแบบสิ่งที่เราแนะนำมันดีจริงๆทุกคน คือเราอยากมอบสิ่งนี้กับทุกคนไง พูดเยอะนะ ก็แบบมีความตรงกับแท่งอีกแล้วนะคะ เรามาทากันดีกว่า พูดเยอะ น่ากลัวปากตอนนี้น่ากลัวที่สุดในโลก ตัวนี้เราเคยรีวิวไปใน Twitter ด้วยแหละ เราเคยลงไปใน Facebook ด้วย ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ สีไหนที่มันจะชัดๆอ่ะ เราต้องใช้นิ้วเกลี่ย เห็นไหมทุกคน มันมีความเชอรี่อีกแล้วนะคะ คือสีนี้เป็นอะไรที่แบบ มีความสุขในการรีวิวมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกสีมันดีกับหน้าเราเหลือเกินนะคะ มันแบบ perfect perfect นะคะ คือแบบเหมือนมาเว่นเวอร์มาพูดความรู้สึกของตัวเองมากกว่ามารีวิวนะคะ คือมันดีจริงๆทุกคน เราแค่อยากจะมาสวอตสีทุกคนกรี๊ดไปตามๆกับเราโอเคไหม เดี๋ยวทาเต็มปากให้ดูนะคะ กระจกมีความเลอะ สีเข้มเนี่ยต้องทาอย่างระวังนะ ไม่งั้นมันจะดูทุกคนเมื่อกี้กล้องมันตัดไปเพราะว่าเมมเต็มนะคะ ก็ เราทาเต็มปากแล้วมันก็จะเป็นลุคแบบเชอรี่มากเลยนะคะ ก็ มีความสวยนะคะ เพราะว่าแต่ว่าเราไม่กล้าทาสีแบบนี้ในชีวิตประจำวันมากเลยนะคะ เพราะว่ามันดูแบบแรงไปนะคะ แต่ว่าเป็นสีที่แบบแนะนำเลยนะคะว่าสวยมากๆค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวลิปสติกทั้งหมด 5 สีนะคะ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แต่ละสีที่แบบมารีวิวนี่มันไม่โฟกัส 1 2 3 4 5 แต่ว่าจะเป็นเบอร์ 1 7 8 10 และ 13 นะคะ ตอนนี้พักก็ไปทาลิปเบอร์ 10 มานะคะ เบอร์ 10 เป็นสีข้างนอก ส่วนข้างในเราจะใช้เบอร์ 13 ทาเป็นแบบ gradient นะคะ เป็นแบบสไตล์เกาหลีนะคะ มีความเฮ้ยดอจลอมากนะคะ ดาจริตค่ะ ก็ทุกคนเราแบบตั้งใจทำคลิปนี้มากเพื่อจะแนะนำของถูกและดีตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 100 บาท ถ้าเกิน 100 บาทเนี่ยไม่นำให้ซื้อ ไม่แนะนำให้ซื้อ เพราะว่ามันรู้สึกว่าแพงเกินนะคะ คือรู้สึกว่ามันรู้สึกดีอ่ะ มันมีกล่องแล้วมีแพ็กเกจดีๆอย่างนี้มาให้ คือทุกคนเราอวยเวอร์เหมือนเราเป็นเจ้าของบริษัทยังไงอย่างนั้นนะคะ คือเครื่องสำอางของsivannaเนี่ยบางตัวก็ดี บางตัวก็แบบยังไม่ดีพอ เข้าใจไหม แต่คือเรามีของsivannaเนี่ยแบบเยอะมาก แต่เราจะมีตัวที่แบบเราชอบแล้วเราคลิกมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาแต่งหน้าในลุคของsivanna Color ให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคลิปจะยาวหรือเปล่านะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะในคลิปใหม่ๆในช่องนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มันดีมากเลยทุกคน ไปตำนะคะตัวนี้